ช่างดาพาทำ
นี่พี่ทำอะไรอ่ะ
เราเฟืองนี้ มาแปลงใส่ล้อหลัง อันนี้
แล้วแปลงไงอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวมาคอยดูกัน ว่าแปลงยังไง
3, 2, 1, go!
กลึงเกลียวเสร็จแล้วนะครับทุกคน แล้วคราวนี้ เราก็มาดูวิธีแปลงต่อไป ขึ้นรูปมาแล้ว ขึ้นรูปมาแล้วครับอย่างนี้ เห็นไหม แล้วคราวนี้เดี๋ยวมาวัดที่ดูตัวรถกัน วัดที่ตัวรถ โอเค ไม่ติดไม่ยัน มาเดี๋ยวมาแปลงต่อ หลังจากที่เชื่อมแล้วเก็บงานแล้วเราก็มา แก้ไขรูปทรงเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ จริงๆมันมีเนื้อพรีเนียมนะแต่ทีเนี้ย เนื้อพรีเนียมแม่งหลุด เราต้องไปเชื่อมพอกขึ้นมา แล้วก็ต้องมาทำเป็นงี้นี่ผม ทำรูปร่างเสร็จแล้วนะเก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหลือวัดใส่ล้อ ขอข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะ ในการถ่ายคลิปนะนี่ มาปึ๊บ นะใส่ล้อ เห็นเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่ดูว่ามันจะกลางไหมอะไรไหมต้องวัดไปดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ใช้เชือกวัดเหมือนเดิมนะครับ วัดศูนย์กลางล้อเหมือนเดิม เนี่ย วัดศูนย์กลางล้อของตัวรถเหมือนเดิม อันนี้มาดูที่ล้อ ล้อ center ล้อนี่เรามีการรองบูชอยู่ข้างในด้วยนะ รองบูชเพื่อให้ได้ศูนย์กลางล้อแต่ตำแหน่งตรงเนี้ยคือเบ้าดุมล้อตัวเนี้ยมันเล็กเกินไป แต่ตำแหน่งนี้พอดี ตำแหน่งวัดตรงนี้พอดีนะ ใส่ swing arm ใส่ swing arm เนี่ยเห็นไหมใส่ swing arm ใส่น็อตนี่ขัน ตำแหน่งองศาเดิม ของเดิมเลย เราวัดที่บูทล้อเอา ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้น หมุนได้ปกตินะทุกคนนะหมุนได้ปกติ อันนี้เราต้องกลึงล้อนะครับข้างหน้า แผงคอมันแคบ โช้คมันใหญ่ หน้าดุมมันกว้างกว่าอันนี้เราต้องตัดปีกออก ตัดปีกออกเสริม แล้วทำใส่แผ่นใส่ นะ มาดูกัน
Three, two, one, go!
เสร็จแล้วนะครับ แผ่นนี้ ลายแบบนี้
Wow.
เว้าหลังเหมือนเดิมเพื่อลงไปกระดุมเหมือนเดิม นี่ เราวัดตำแหน่ง center บูชเรียบร้อยแล้ว เหลือลองประกอบจริงดูว่ามันจะได้ไหม ว่าจะฟุกหรือเปล่า
A few moments later.
หน้าตาก็ประมาณนี้นะ ข้างใน นี้เว้าหลังเหมือนเดิม เว้าหลังเหมือนเดิม จาน ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราประกอบวัดดู โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จีออโน่แปลง ลูกค้า เอาล้อ Mfz มาใส่ นะครับมาใส่ข้างหลัง เรียบร้อยนะครับ ชุดหลัง มีงามเดิม อันนี้มาข้างหน้า อันนี้เป็นโช้ค RTS นะครับเป็นโช้ค RTS ล้อ Mfz นะครับแล้วปั๊มเป็นปั๊มเปล่า Mfz นะครับ ได้ทำตัวยึดเซ็นเซอร์ไว้ด้านหลังนะครับเหมือนของเดิม ตัวยึดเซ็นเซอร์ด้านหลังเหมือนของเดิม